อ้าวมา ดูนะครับ ปั่นเหยื่อนะครับ จับเวลากันเลย ปั่นเหยื่อก่อน อ่ะแค่นี้พอ แค่นี้ก็หอมหวานกรอบอร่อย ดูครับจะลงนะครับลงนะ จับเวลาเลย ปึ๊บ ปึ๊บอ่า เปิดเบรกก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงอีกหลังหนึ่งนะครับ เอ้าตอดแล้ว ดูปลายคันปลายปลายคันแรกนะครับเอาแล้วครับกระตุกแล้วกระตุกแล้ว <laughs> ดูคันที่สอง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับกับผมเนี่ย
เอ
อะไรกันวะเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรครับเนี่ย
อ ดูครับอันที่สองเอาลงก็กินเลยครับดู ดู อือหือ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  เอ่อเป็นปลาสังขวาสนะครับ แต่ไซส์สวยนะครับอ้าวสองหลังอ้าว อยู่อ่ะ ดูครับนี่ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวอีกหลัง
อะไรกันครับเนี่ย
หลังหนึ่งอีกหลังหนึ่ง อย่างนี้เอาไว้ก่อน
อะไรกันครับเนี่ย
หลังหนึ่งก็ตั้งแต่แรกๆแล้ว อุ้ย โอ้ น่าจะติดหินนะครับโหแต่ก็ นะครับบางทีกินคู่นะครับบางทีก็ นะครับถ้ามันไม่ติดก็น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับ อ่าเบ็ดติดซะงั้น เดี๋ยว เก็บปลาก่อนนะครับ